สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เพ็ญกับครอบครัวก็สิพากันมาหาปลาอยู่หม่องเก่าแหละจ้าบ่ได้มาหาหลายมื้อแล้วน้ำบกลงคักลงแน่แล้วพุ่นน่ะ เห็นปลาบ่อนอยู่ มารอลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด พุ่นน่ะ
ได้เอียน
แดดแดดเลยมื้อนี้แดดแด่ๆเลย แดดคักพุ่นน่ะเห็นอยู่ทางพุ่นก็บ่อนแฮงอยู่หน่อย ไปพุ่นก่อนบ่
อืม
ไปพุ่นก่อนบ่พุ่นแหม
นี่ละ
เฮ้ยเขียดเขียด
ใส่เขียดเขียดอยู่ไสลูก
นี่ นั่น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  นั่นเขียด
ปากแรกแหกหมาน โอ้น้ำบกเร็วคักเนาะ บ่ได้มาหลายมื้อเติบแล้วเด้จ้านี่ ก็หลายมื้ออย่างคักอยู่ดอก เด้ โอ้พุ่นพุ่นตัวหนึ่งอยู่พุ่น ทางสวนพุ่นคือบ่อนคักแท้
เฮ้ยได้ปลาไปหยัง ฮะตักน้ำใส่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตักน้ำใส่ตักเอาเด้อ
ปลาขาว
ตักเอานี่ตอนจะเรียก
เก็บบักหอยใส่น้ำในลูก
เฮ้ย จับคือต่อเลย
ลงน้ำขึ้น ลงน้ำขึ้น
ตักน้ำใส่บ่
เอาหอยใส่น้ำนี่เด้อ หอยเดี๋ยวหอยก็เก็บก็ได้เดี๋ยวหอยก็เก็บก็ได้จะสาลงหั่นล่ะ ปลาขาว โอ้หอยหน่วยใหญ่อยู่ตัวนี้
ตักน้ำใส่น้ำพ่อพ่อ พ่อตักน้ำใส่น้ำ พ่อตักน้ำใส่ อู้กุ้ง
ใช้กุ้ง
กุ้งกระโดด กุ้งเต้น กุ้ง
กุ้งก็หลายอยู่
กุ้งน้ำกุ้งโดด
ของถึกจักหน่อยบ่ ฮะ คือสิตึกๆอยู่ พุ่นพุ่นมันโดดขึ้นฝั่งมาแล้วพุ่นน่ะ คือบ่มีมีซีรี
อืม
นั่นเด้
ปลา ปลาหยัง
ปลาบู
ปลาบู
ปลาบูกัดบ่
บ่มันสิไปกัดจังไดลูก
อ่ะนะ แต่กุ้ง
นั่นน่ะหอย
ฟองหยัง
ปลามันบ่อน
นี่ อู้ กุ้ง กุ้ง
ก็พอได้จับอยู่
อ่ะ
แต่ว่าบ่อนหลายหลายเพิ่นฟังทางผลบ่อนดูส่วนมากก็หลายแต่ปลาอั่นขาวหน่อยๆปลาขาวปลาบู
ไปแล้ว หยิบกุ้งก่อน
บักหลาเอาหอยใส่น้ำแหน่เด้อลูก
ไปแล้ว เดี๋ยวหยิบกุ้งก่อน
รุดแหบ่ ที่
ฮะ
ปลาอิหยัง กระแยงปลากระแยง เก็บเอาลูกนั่น เอาคือมีก้อนหินน่ะจังสั่นน้ำนั่น เอาบ่เอาบ่หอย
เน่า
เน่าติ อู้พุ่น
เฮ้ย แม่บอก ปลาคอ
แม่น
ฮะ
ปลาอีหยังน่ะปลาขาวตัวลูกบ่แม่นปลาคอ ตัวงามอยู่หม้องนี้
นี่ปลาอย่างนี้ เจ้า
หมวกบังมาละ จับดีๆลูก แดดคักโพดจับดีๆมันสิไหลลงน้ำคืน เออเอาหยิบหอยใส่เอาหอยใส่น้ำแน่
ฮะ
ผู้เดตัวหนึ่งปลากระแยงตัวนั้น
มันเป็นปลาเนี่ย อ่ะเวียดนามใส่อีก
ผู้น้อยๆบ่อนอยู่ทางนั้น
เวียดนามใส่อีกค่ะ เวียดนามใส่
อุ้ยคุบ ออกได้บ่ โอ้ยไปยืนน่ะอยู่อันนั้นอยู่กับปลาบ่ได้ปลา พุ่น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 อยู่ฟังพุ่น เห็นบ่ เอาคูฟังเลยน่ะฟังทางนั้นน่ะ เจ้างุ้มเอาแหม่ไอ้น้อย
ได้มันตื่นแห้งมันหนาว
บ่แม่นว่างุ้มน้ำฟังเอาแหม่ ปลาตัวใหญ่เติบเด้ว่าหั่น
คอ
ปลาคอนแล้ว ปลามันสิมาขึ้นฝั่ง น้ำมันก็บกลงคักลงแน่แล้วล่ะแต่ว่าปลานั่น อยู่ในฝั่งหลาย ฮึบ
ได้
อ๋อเราหันปลาขึ้นฝั่ง
รีดน้ำใส่พ่อ รีดน้ำใส่อีกพ่อ
น่ะลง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  ลง ปลาหน่อยตัวนึง ต่อได้ปลาอีกซีรีอีกแล้วต่อ
ฮะ
ปลาขับของ เอาไปปิ้งแซ่บโพดแล้วนี่ คือป่ะ อันเด อันเด
อุ้ย
โอ้มีแต่ปลากระแยงเด้อลูกรอบนี้
ฮะ
ปลากระแยงเด้อ พี่แม่นหมดเลยน้อยปลากระแยงหมดเลยนี่แม่นหมดเลยเด้อนี่
นี่ข้างพี่ก่อน
ปลากระแยง โอ้หลาย ถ้าเอานั่นมาลากเอาคือสิคักเนาะ เอาผ้าตะข่ายมาลากเอานั่น ปลากระแยงเอาตุ่มสมพอดีเลยแหละ ตัวนั้นหักหรอบ่ อันตัวหนึ่ง ก็รอบนี้ได้ปลากระแยง4ตัว โอ้พุ่น พุ่นตัวหนึ่งเด้อ ไปทางไต่เห็น ปลากระแยงหลายคักรอบนี้จ้าได้ อันนี้ก็แม่นเด้อ โอ้เดี๋ยวบอนอยู่น้ำผังฟังทางบวกคนอย่างคักเลย หม่องมุมแก่ๆหม่องเฮาหม่องอันที่ข่อยท่วงที่แรกไม่เห็นบ่อยหน่อย เห็นหอดหนวดพุ่นนะ เต็มน้ำอยู่ พุ่น ถุงมาเลย เออ พายดีๆ ลูก มาล่ะคือบ่ใส่หมวก
บ่ใส่ได้ อุ๊ย ปลาใหญ่
รอบนี้มีแต่ปลาตัวงามๆ เลย ไปเข้าฮ่มดูลูกไป นั่นน่ะ พ่อโยนไปแล้ว เอาสามาใส่คุ ไป ฮ้อน ฮ้อนมื้อนี้จ้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ไป มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ามื้อนี้ อึ๊บ น้องต้อขวดน้ำหน่อยลูก
นี่ อุ้ย
เดี๋ยวจับแล้วมันสิมีปลากระแยงเด้อลูก ได้หลาย หลายเติบอยู่จ้า ได้ทั้งหอยทั้งปลา เอาไปปิ้งจ้า มื้อนี้กับเพ็ญไก่น้อยกับลูกชายก็สิกลับบ้านก็เด้อจ้า ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็พอได้ไปแกง พอได้ไปปิ้งไปอ่อมอยู่เนาะจ้า กำลังเตรียมตัวสิกลับบ้านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้า กลับบ้านก่อนค่ะ
สวัสดีครับ